เอาพี่น้องมาเบิ่งกัน มุมนี้มุมนี้มุมนี้พี่น้องยกยอสองขาเลยพี่น้องเด้อเออมุมนี้ก็ได้อยู่พี่น้องเอา ยกยอสองขาครับพี่น้องอ่าประตูระบายน้ำกุดแค้น อ่านี่แหละครับประตูน้อยเด้อพี่น้องเด้อประตูน้อยนะครับปูนประตูใหญ่นะครับฝั่งนู้นเป็นประตูใหญ่นะครับ ฝั่งนี้เป็นอ่าเป็นฝายครับพี่น้องฝายน้ำล้นออกมาที่เป็นเป็นเฮ็ดใหม่ครับก่อสร้างใหม่นะครับสำหรับปีนี้ครับฤดูกาลนี้นะพี่น้องอ่า เอามาลุ้นกันครับการยกยอสองขา อ่าเมื่อนี้ครับ สิเป็นยังไงอ่าอีพี่นี่ สิเป็นยังไงก็มาลุ้นกันครับ สิอยู่บ่ โอ้มันสิเห็นชัดบ่พี่น้องผมบ่แน่ใจว่ามุมนี้จะโอเคบ่เดี๋ยวเบิ่งจักสองสามบาทก่อนเดี๋ยวตอนนี้ก็บ่ได้ สิได้ย้ายมุมเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย้ายมุมอยู่ นะครับ สองขาครับยกย่อสองขาพี่น้องยกย่อสองขาอึ๊บอึ๊บอุ้ยติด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 เอาติดซ้ายติดตึ้งซ้ายติดตึ้งขวาพี่น้อง ติดหน้าติดหลัง แต่ว่าปลากันยังเหลือหลายตัวอยู่ เอาได้อยู่ได้อยู่เออแต่ว่ากับมุมนี้ เบิ่งยากจังหน่อยกลับไปมุมเก่าครับพี่น้อง <laughs> กลับไปมุมล่าง รู้สึกว่าจะ บ่ค่อยเห็นว่าในมุมนี้ เออนี่ครับพี่น้อง มุมนี้ก็ได้หลายครับพี่น้องอันนี้อันนี้บ่ได้ยกครับ เออตั้งไว้ซื่อๆให้ปลาโดดเขาว่าซั่นว่าคล้ายๆโต้งอะนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นครับบ่แม่นโต้งเป็นสวิง เออเป็นสวิงครับผม อืม เนาะ โอ้ดึงเข้าไปว่าซั่นว่ายุ่มไว้ยุ่มไว้ก่อน เออ ต้องยุ่มไว้ให้มันแบบเฮ็ดโต้งใหญ่ๆครับพี่น้องปลามันจังบ่โดดออกมันใหญ่มันแข็งว่าซั่น มันยุ่มเข้ามา เอา เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ จังได สามสองหนึ่งสวดเอามาแล้วครับพี่น้อง คนละครับ ติดติดอยู่ทางเทิงก็ได้เอา ทางใต้ก็ได้ทางเทิงก็ได้ครับผม นี่แหละครับถือยังสี่ละพี่น้อง ถือยังสี่ละ อืมซ่อมก้อนว่าสั่นว่า <laughs> เออ กำลังซ่อมครับคือตั้งใด อ่ะ ดูกันครับ อ่าเป็นการยกย่อสองขานะครับ นี่แหละครับสองขานี่อยู่ตั้งเป็นโขกเลยพี่น้องไม่ได้ลงน้ำไม่ได้จุ่มน้ำเลยนะครับสังเกตสองขาก็คืออยู่อยู่ข้างล่างครับ เป็นการยกย่อเครื่องหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นพอถึงเครื่องของสะดุ้งนะครับพี่น้อง ประมาณนั้นเลยพี่น้องเอาสามสองหนึ่งจวดจวดตูดตูดตูดเอา มาคือเก่าครับมาคือเก่ามาคือเก่ายุ่มยำยุ่มยำครับ เออยุ่มยำยุ่มยำเขาอยู่ ว่าเขาอยู่เอา นะครับสั้นกับบ่ออกก่อนเอาอื้อสั้นออกสั้นออก เออ เอ๊บเอ๊บ ไม่อยากหลุดสันเดีย เอาติดโดน ครับสั้นออกก้อนว่าสั้นว่า ยังเหลืออยู่พี่น้องเออบ่เป็นยัง เอา มาลุ้นกันต่อครับ ว่างลงที่แล้วพี่น้องมันไหลไปพุ่นแล้วครับน้ำแห้งครับน้ำค่อนข้างที่จะไหลแห้งครับพี่น้อง อ่า แบบนี้ก็จะเห็นอยู่ทางประตูระบายน้ำสามพร้าวนะครับที่ทางทีมงานไปไทยครับ ทางห้วยหลวงครับ หนองใหญ่ห้วยหลวงครับเคยไปไทยครับยกสองขาครับไปไทยกัน บริเวณที่น้ำไหลแห้งหรือว่ามันแคบๆก็เดี๋ยวลงได้แค่นี้พี่น้อง เอาลงไหลบ่ได้ครับเพราะว่า มันติดพี่น้องนี่ติดโอ้โอ้ปึ๊บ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 ติดหินพี่น้องติดหิน ได้บ่ได้บ่ เอานี่ครับติดจังซี่ละอุปสรรคเลยพี่น้องนี่มันเป็นหินกอดอกขี้แดงสิละคิดว่าในน้ำนะครับ เป็นหินเป็นหินที่ติดลงไปเพราะมันติดแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง ก็ต้องได้ไปปลดก้อนนะครับปลดก้อนล่ะ เอาปลดก้อนกะ อ่านรายการคือเก่าครับพี่น้อง มารอเบิ่งมาเบิ่งปลาโดดก้อนครับพี่น้อง ปลาโดดครับ ปลามันโดดจังไดปลามันเป็นน้ำครับพี่น้อง ปลาโดดครับผม เอา เป็นตัวน้อยตัวใหญ่เอา เอาเอา ตรงนี้พี่น้อง นับหลงข้าวเดียวนะครับนับหลงเลย ปุ๊บปั๊บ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 นี่ครับ ปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เอา อ่าเป็นครับ เดี๋ยวดู โอ้โหแต่ว่าปลาครับพี่น้อง หลายครับ เออ อยู่ในน้ำนี่ครับ เออเป็นตัวลอยเต็มอยู่ เออเตี้ยมากเตี้ยมากนะครับผม เอา มันกันเป็นนั่นเลย กำลังส่อมสะดุ้งอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ้านแล้วครับ คลิปนี้ ผลงาน ลงไปนะครับเราไปใส่ถังน้ำแข็ง อาจจะหลายรอบแล้วพี่น้อง เป็นได้ ประมาณเจ็ดแปดโลมันก็ไปใส่ถังไว้ได้แล้ว นะมาเบิ่งกัน รุ่นกันตัว สิเป็นจังไดครับผมสำหรับ การยกยอมื้อนี้ครับ ฮะ เปิดรถ เอา มา เบิ่งกันครับ สวดบ่สวดบ่เอ้ยโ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 อ้มาแล้วครับ หลังจากที่อ่า ปรับปรุงสะดุ้งใหม่มันของนะพี่น้อง เขายังที่ละครับผม เขายังที่ละ เขาไล่คือเก่าละครับเออเขาไล่คือเก่า ได้ปะล่ะ ครับ โดดครับโดดเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเอายังไปเก็บไว้ เนาะ เดี๋ยวบ่ เอาลุ้นกัน เออไปดูงานมาไหมไปดูงานมาไหม เอาไปดูนี้สามสองหนึ่งจวด อ่าถือจังสี่ละพี่น้องครับผม เออ ยกย่ำใดกับมานย่ำนั่นแหละครับถือว่าเขาหลายอยู่ครับ การยกย่อมานี่ ได้หลายอยู่ นี่ครับ ถือว่าเขาดีครับ เอาไว้ในรถเลย อะไรพี่น้อง นะเราลุ้นกัน อ่า ตัวเราครับตั้งผลกับเขาดีดี ป่าข้าม เอาไว้โดนของได้เตี้ย เอามา สวดพี่น้องเอาเดี๋ยวตำใดก็เอาตำนั่นล่ะว่าท่านว่า เออ เออเดี๋ยวตำใดเอาตำนั่นตัวโดดออกก็โดดไปเออโดดมันกับมาไหมที่ต้นนั่นละคนว่า นี่นะครับ ยกยอสองขานะครับ ฝายลำน้ำเชิญครับ ฝายบ้านกุดเชียนครับผม เออฟังนี่ก็แป๊บเดียวกับสีเต็มอีกแล้วละเออ ตั้งลงแป๊บเดียวครับไปเต็มอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ของง่ายๆนั่นคือละนะครับ ของง่ายๆจากเอานะครับ เอ้ามาเดี๋ยวพร้อมแล้วพร้อมได้รู้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราอึ๊บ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 โอ้ เดี๋ยวอยู่สามที สามทีตัวครับผม สามทีตัว เขาดีอยู่พี่น้องเขาดีอยู่ ถือว่าพอธรรมดาครับแต่ละจังหวะ ถือว่าเขาดีครับผม เนาะ โดดแล้วโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วไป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 แล้วโอ้ มาสามสิบเดี๋ยวนี้ได้เจ็ดประมาณเจ็ดแปดตัวอยู่เอาได้หลายเติบอยู่ดอก มาประมาณสามสิบตัวครับเมื่อกี้นี่ เออ เหลืออยู่เหลืออยู่เจ็ดตัว เออ เอาดีพี่น้องเออ มันเป็นแต่มันอยู่เลยพี่น้องแต่มันเข่าจังสิปลา มันปลาเขาจังสิ แต่มันอยู่ครับ นะเบิ่งกันต่อ โอ้ยเป็นเขาครับเลยโอ้ยเขาสุวรรณเอามาของเขาเขากันบอก เออเฮ้ยเออมา สี่ สี่ตัวครับพี่น้องสี่ตัว เนาะ ยังโดดที่เก่าละพี่น้องตักไปยังไงก็โดดมาคือเก่านั่นละ เบิดพอเปลี่ยนดอกปลาว่าท่านว่าเพิ่นนะครับ เพิ่นเอาครับโดดฮอดฟังบ่ได้ถึงฮอดฟัง เออเอา ก็โดดเนี่ยมาจากของที่เราพี่น้องเทคนิคในมัน เอา อย่างนี้พี่น้องเนี่ยจะเป็นไง เออ มาลุ้นกันครับผม เออ เอาพี่น้องได้โยแล้วโยแล้วโยแล้ว สามสองอีกปวดเอา อย่างที่แล้วครับ ไม่รู้ว่าเนี่ยเอ่อจะเห็นชัดซ้ำไหนนะพี่น้องเอ่อแต่พยายามหามุมที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะนะครับในการถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับการยกยอสองขา <laughs> เออ เอา กันก็ นะครับ เลือกก็พี่น้องเอาเจ็กจังหวะสองจังหวะกัน ไปเพิ่งผู้ไม่เด้อพี่น้องเด้อเออ เบิ่งประมาณนี้แหละครับสำหรับการยกยอครับการ เอ่อ การยกยอสองขาบริเวณลำน้ำเซินครับพี่น้องประตูระบายน้ำนะครับเป็นฝายเล็กนะครับฝายน้ำล้นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเดินยังผมเปิดเป็นฝายน้ำล้นก็แล้วกันครับ เราเป็นเปิดประตูหน่อยออกมาครับอ่า บริเวณนี้แหละพี่น้องเอาจังหวะสุดท้ายเออเข้าแล้วพุ่นนะเพราะต้องอันนี้ยากพุ่นเข้าแล้วตัวหนึ่งเพราะท่านไหนนี่อยู่เอา เอา เหลืออยู่ดอกถูออกเบิดนะพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้ออ่าสวัสดีครับ